สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับบรรยากาศจบเตยล่าแล้วพี่น้อง
Good morning ค่ะเต้
เรามาถ่ายรูปเนี่ย เอากล้องมาถ่ายรูปก่อน
สีมันสีช่อง
โอ้ยช่องคลอด โอ้โห ภาษาอังกฤษคุณยายอย่างไรแก ภาษาอังกฤษนี่แม่ ไอ้แค่ภาษาอังกฤษอะไรมาจากไหนร้านบัว
ยู เอส เอ
โอ้ยขอบคุณนะครับคุณยายยู
ยู เอส เอ ก็คือประเทศอเมริกา
ว้าว
สหรัฐ
ขอบคุณคุณยายด้วยนะครับ กับกับกับปิดคลิปก่อนเนี่ยใคร ดูใจกล้อง
อันนี้เราไปพักแรม
โอ้ยเจ็บหัว
ไปแล้ว
พี่ไทยลูกนั้นบอกแม่ ฮะ เอาเร็วๆ
โอ้เราอยากถ่ายรูปนำ อ่า
ไปให้แม่แล้วเนี่ย
เอ เอฟ ซี ตัวนี้
เอฟซี
เอฟ ซี ตัวนี้
เอาของเอานั่นเอานี่ไปให้นาเตียนแล้วจะจะลูกใจประทัน ท้ายจะอยู่หนาเฟซเอาของ
เอฟ ซีตัวยง
ไม่คิดว่าคุณแม่จะเป็น เอฟ ซี เนาะ แค่รถแค่รถ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอฟ ซี ตัวยง วันนี้เราไม่มีงานแสดงเป็นวันที่เดินทางไปพักแรมครับ หนองบัวลำพูครับศรีบุญเรืองครับ บางส่วนอาจจะได้พักอยู่ชัยภูมิก็มีครับ เพราะว่า รถป๋ารัฐน่าจะบ่แล้ว
ว่ามาทำอะไร
ฝากเลย
มีอะไรจะมาบอก ไม่ได้ไปด้วยแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
มีต้องไปทำธุระก็อยากไปอยู่ที่ท่านไปบ่ได้
อดเลย
ที่ว่าจังได
เบิ่งหน้าพ่อเพิ่น
ก็อยากให้ไปมวนน้ำนองจังใดก็ว่าสิบ่กล้าบอกแต่มึงคืนอะไรก็เพิ่งเป็นนี่ไม่เคยขัดพ่อวัดเด้อแต่ได้รับปากว่าเคยขัดไปเกลือดีแม่นบอพวกเป็นไปเก่งใจคำบอกแล้วย้ำระหว่างนั้นมันบ่ค่อยขัดมาดี
เอาเบิ่งดาวพอ
ข้างหน้าเนาะ
อยากให้ไปอยากให้ลูกไส้ไปน้ำเหรอ
เมาห้องเมาหยังเมาไว้แล้ว
ฮะ
เมานั่นเมานี่ไว้แล้วถ่าลูกชาย
ห้องก็เปิดให้
แม่น
เมาให้บ้านหลังนึง
อยากให้ไปน้ำนอสัวบ่ยังดอกคันธุระกับธุระทุกคนมีธุระ
หยอก
อำ จักบาทเนี่ย
ขอบคุณบ้านหาอีกสองพันบาท
อืม
ค่าหยอกพ่อ
เขาหาหยอก
พ่อหาหยอก ขอบคุณค่ะกู
ขอบคุณเด้ออีกสองพันเด้อแม่แม่เด้อมือขึ้นเลยสดบ่ได้ว่าสิมาว่าสิเอามาสมทบก็ได้
เมื่อนี้มาสมทบเลยคืนค่ะไม่ใช่คืนนี้สิ เที่ยงนี้
เราเราตื่นมากินตอนเที่ยงเหรอ
เออ
ไม่ใช่หมายถึงว่าออกไปนี่ก็จะไปซื้อเลยใช่
จะไปซื้อของเหรอ
เดี๋ยวมีคนออกไปซื้อของ
ปีตลาดมีอะไร
มีอยู่ในโลตัสรออะไรเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยแหละเพราะมันอยู่ในกรุงเทพ
ตกใจบ่
ตกใจตัวไม่ตกใจหรอกศูนย์
ดูแล้วแต่บ่มีกล่องดาวบ่นี่
ศูนย์
เว้ย
มันเหี้ยแฮ่
เออ
นัดกันไว้แล้ว
ไปไปไปเก็บของ
ขนาดตาจริงจังโพด
นัดกันไว้แล้วเนื่องในงานอะไรนี่พ่อไม่รู้
แต่ แต่เพิ่นบ่เคยกันขาดเท่าจะเสียเด้คันเพิ่นมีธุระเพิ่นสิบอกเฮาก่อน
บอกกันกระส่วน
แม่นบอกแต่ส่วนว่าเออบ่ว่าง
ไอ้ตอนในตัวตัวแต่ผู้คนตัวบ่เปลี่ยนสักตัวที่หัวดิเจ้าเกือบที่หัวแล้วเขียนเนียนไงเนียน
เฮียนมันเฮียนตอนนี้มันเฮียน
อ่ะ
พบปากว่าฉันนึกตรงนี้
ครับผม
เปลี่ยนชุดก่อน
เอาจะเพิ่ง
ครับ
อะไร
อุบัติเหตุกับปาโก้ก่อน
ป๋าปวดหัวมากแล้วโอ้
เออ <laughs>
คุณยายด้วยนะครับ นั่นคุณยาย
ใจมันชวนกันสิไปไส
คุณยายเพื่อนนั่นนั่น
เลยบ่รู้เลยครับพี่น้องครับ เอ้า
มารวมทำบุญรับน้องมานะเนาะ
ไปค้นหาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
เออฮะย้อนหลังคุณยายเป็น
ป๋าโก้ถามมาแล้วเพิ่นสิมีการเลี้ยงหยังเกิดขึ้นนี่ล่ะ
เออคุณยายครับ
เอ้า
ไล่กันไหนเด้อว่าจะโอ้ยคุณยายว่า คุณยายว่าโอ้ยบ่ต้องเฮ็ดก็ได้ดอกคุณยายว่าเอ้าก็สิเฮ็ดคุณยายก็เลยโอนมาเพื่อให้หาพันครับแม่ขอบคุณยายเด้อ คุณยายอัน ซื้อเอง คุณไม่ได้ซื้อเอง ถ้าจำได้คุณยายเคยซื้อไม้ให้น้องมานะนะ
อืม
ซื้อไม้ตัวแรกไม้ลอยนะครับราคาครึ่งแสน
อืม อืมเอา
คนเดียว คุณยายอยู่ร้อยเอ็ด
อืม เอาพี่น้อง
คุณยายว่าเดี๋ยวคุณยายจะกลับมาแล้วจะกลับมาประเทศไทยแล้ว มาเล่นมาเล่นมาเล่นกับน้องมานะดื้อ
<laughs> เอาให้ลูกชายเปลี่ยนชุดพี่น้องครับ เพิ่นเปลี่ยนชุด เตรียมตัวเดินทางไปมีนัดไปไสแล้วกับ พ่อเพิ่นครับ ส่วนเราก็สิเตรียมตัวเดินทางคือกันล่ะพี่น้องครับ วันนี้ ไม่มีงานแสดงเนาะ วันที่ห้าว่างงานครับ วันที่ห้าว่างงานครับ เดินทางครับ ไปพักที่อำเภอศรีบุญเรืองครับ หนองบัวลำภู เพราะว่าเรามีงานแสดงอยู่หนองบัวลำภูครับพี่น้องครับ เอา บาทเราตอนนี้แจ้งโคโลพี่น้องครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วตอนนี้ครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ยาย เขาว่าจั่งใดแหน่ในกลุ่ม เขาให้ไปไสแหน่ รถผู้ใดแหน่ไป รถผู้ใดบ่ได้ไปแหน่เนี่ย เบิ่งแล้วบ่ เอาส่วนที่เหลือคือจั่งว่าซั้น เอาเจ้าบ่ทันได้เปิดเบิ่งเปิดอ่านบ่ โอ้ย ว่าสิอัปเดตแหน่จักหน่อยบ่เป็นใจแล้วยายใหม่ เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณทุกการติดตามครับ ป๋าโก้สุริโยบ้านท่าครับ รายงานครับ จากวัดดอน กู่ ครับ จังหวัดชัยภูมิครับ อำเภอเมืองครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ